แสงแดดอ่อนยามเช้า ทาทาบท้องฟ้าสีทองของเชียงใหม่ สาดส่องลงมายังตลาดวโรรสที่เริ่มคึกคักด้วยผู้คน กลิ่นหอมของข้าวเหนียวมะม่วง และความเผ็ดร้อนของน้ำพริกอ่องลอยปะปนมาตามลม ผู้คนเบียดเสียดกันเลือกซื้อผักสด ผลไม้และของกินพื้นเมือง แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น มีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องไปยังเด็กสาวร่างเล็กที่กำลังเดินถือตะกร้าใบโตอย่างคล่องแคล่ว เด็กสาวคนนั้นชื่อนลิน เธอเพิ่งย้ายมาอยู่เชียงใหม่กับย่าหลังจากพ่อแม่ประสบอุบัติเหตุเมื่อปีก่อน ดวงตาของเธอฉายแววความเศร้าอยู่ลึกๆ แต่ก็พยายามเก็บงำมันไว้ภายใต้รอยยิ้มที่สดใส นลินเป็นเด็กสาวที่รักสัตว์มาก โดยเฉพาะสุนัขจรจัดที่มักพบเจออยู่ตามข้างทาง เธออดใจไม่ไหวที่จะแบ่งปันอาหารและน้ำให้เสมอ นลินจ๋ารีบกลับบ้านนะ วันนี้ย่าจะทำแกงฮังเล เสียงทุ้มอบอุ่นของย่าดังมาแต่ไกล นลินยิ้มตอบก่อนจะหันกลับไปมองทางที่เธอได้ยินเสียงร้องแปลกๆเมื่อครู่ เสียงหอบเหนื่อยและร้องครวญครางแผ่วเบามาจากซอกตึกเก่า ท่ามกลางกองขยะ นลินเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบกับลูกหมาตัวหนึ่ง ขนสีน้ำตาลเข้มสกปรก ดวงตาโตใสแป๋วสะท้อนความหวาดกลัวและเจ็บปวด มันถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง ดูอ่อนแอจนน่าใจหาย โอ๋โอไม่เป็นไรนะนลินค่อยๆยื่นมือเข้าไปลูบหัวมันเบาๆ ลูกหมาตัวนั้นกระตุกเล็กน้อย แต่ก็ยอมให้เธอสัมผัส มันเลียมือเธอเบาๆ เป็นสัญญาณแห่งความไว้เนื้อเชื่อใจ เธอคงหิวมากเลยสินะนลินตัดสินใจทันที เธอแกะปลาทูที่ซื้อมาแบ่งครึ่งหนึ่ง แล้วยื่นให้ลูกหมาที่กำลังหิวโซ ลูกหมาตัวนั้นกินอย่างตะกละตะกลาม ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองนลินเหมือนต้องการขอบคุณ เมื่อกินอิ่มแล้ว มันก็ค่อยๆเดินโซซัดโซเซเข้ามาคลอเคลียที่ขาของเธอ เธอไม่มีเจ้าของเหรอ นลินพูดกับมันเบาๆ ถ้าอย่างนั้นฉันจะเรียกเธอว่าเจ้าป่านะ เพราะเธอตัวเล็กแต่ดูเหมือนจะซ่อนอะไรไว้เยอะเลยนลินอุ้มเจ้าป่าขึ้นมาใส่ในตะกร้าอย่างอ่อนโยน ก่อนจะรีบเดินกลับบ้านอย่างรวดเร็ว ย่าของเธอเห็นลูกหมาก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ยิ้มเอ็นดูแล้วช่วยกันดูแลมัน วันเวลาผ่านไป เจ้าป่าเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว มันไม่ใช่หมาจรจัดธรรมดาอีกต่อไป มันมีความฉลาดหลักแหลมผิดปกติ ชอบมองตามนลินไปทุกที่ และที่สำคัญ เจ้าป่าดูเหมือนจะเข้าใจภาษามนุษย์อย่างน่าประหลาด วันหนึ่ง ขณะที่นลินกำลังช่วยย่าทำความสะอาดห้องเก็บของเก่าในบ้าน เธอเจอหีบไม้โบราณใบหนึ่ง แกะออกดูข้างในก็พบกับตำราเล่มหนาที่เต็มไปด้วยอักขระแปลกตา กลิ่นอายโบราณชวนให้รู้สึกพิศวง ย่าจ๋า นี่มันอะไรคะนลินถามด้วยความสงสัย นั่นคือตำราของบรรพบุรุษเรานะลูก ย่าตอบเสียงเรียบ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังที่ซ่อนเร้น และวิธีการปลุกมันขึ้นมา แต่ไม่มีใครเคยเข้าใจความหมายของมันเลยนลินหยิบตำราขึ้นมา เปิดดูอย่างตั้งใจ ทันใดนั้น เจ้าป่าที่นอนอยู่ข้างๆ ก็กระโดดขึ้นมา แล้วเอาจมูกดุนที่หน้าตำราเบาๆ ดวงตาของมันสุกสกาวเป็นประกาย ราวกับว่ามันรับรู้ถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้น เจ้าป่า เธอสนใจเรื่องนี้ด้วยเหรอ นลินพูดอย่างประหลาดใจ คืนนั้นนลินนั่งอ่านตำราอยู่ใต้แสงเทียน ท่ามกลางความเงียบสงัด มีเพียงเสียงขลุ่ยแผ่วเบาจากบ้านข้างๆ และเสียงหอบหายใจของเจ้าป่าที่นอนอยู่ข้างๆ เธอพยายามถอดรหัสความหมายของอักขระโบราณนั้น แต่ก็ยังไม่เข้าใจ จู่ๆ เจ้าป่าก็ลุกขึ้นยืน มันเดินไปที่ผนังห้อง แล้วเอาอุ้งเท้าหน้าข่วนเบาๆที่ผนังอิฐโบราณนลินตกใจเรียบเข้าไปดู ทันใดนั้น อักขระบนผนังก็ส่องแสงสีทองออกมา ราวกับเป็นรหัสลับที่ตรงกับตำราในมือเธอ เป็นไปได้ยังไงนลินอุทาน เมื่อนลินนำอักขระบนผนังมาเทียบกับตำรา เธอก็พบว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่จะไขความลับทั้งหมดได้ ตำราเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงพลังธรรมดา แต่เป็นพลังที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของแผ่นดินล้านนา พลังที่สามารถรักษา เยียวยา และเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้นลินลองอ่านคำสวดในตำราอย่างตั้งใจ ขณะที่เธออ่าน เสียงของเธอก็เริ่มสั่นสะเทือนด้วยพลังอันลึกลับ เจ้าป่าส่งเสียงร้องประหลาด โชคดีที่ย่าของเธอเข้ามาเห็นเหตุการณ์เสียก่อนนลิน หยุดเดี๋ยวนี้นะ ย่าร้องห้ามเสียงดัง ย่ารีบเข้ามาคว้าตำราไป แต่มันสายเกินไปแล้ว อักขระบนผนังเริ่มเรืองแสงสว่างจ้าขึ้นเรื่อยๆ แสงนั้นสว่างจนนลินต้องหลับตาปี เมื่อแสงจางลง เธอค่อยๆลืมตาขึ้นมา ก็พบว่าเจ้าป่าตัวน้อยของเธอกำลังยืนสง่าอยู่เบื้องหน้า มันตัวใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขนของมันเป็นประกายสีทองอ่อนๆ และดวงตาของมันฉายแววฉลาดปราดเปรื่องอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เจ้าป่า เธอ นลินพูดตะกุกตะกัก มันไม่ใช่หมาธรรมดา ย่าพูดสั่น มันคือผู้พิทักษ์แห่งพลังโบราณที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ย่าเล่าต่อว่า ตำราเล่มนี้คือคู่มือในการควบคุมพลังแผ่นดิน ส่วนเจ้าป่าที่นลินพบนั้น คือผู้ที่จะนำเธอไปสู่ความเข้าใจที่แท้จริง แต่การปลุกพลังนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องอาศัยความบริสุทธิ์ของจิตใจ และความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับอดีต นลินรู้สึกสับสนปนเป เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเหนือธรรมชาติเช่นนี้ แต่เมื่อมองไปที่เจ้าป่า เธอก็สัมผัสได้ถึงความผูกพันที่ลึกซึ้ง ราวกับว่าโชคชะตาได้นำพาพวกเขาทั้งคู่มาพบกัน ย่าคะ แล้วเราจะทำยังไงคะนลินถาม เราต้องไปที่วัดเก่าแก่ที่อยู่บนเขา ย่าตอบ ที่นั่นคือจุดศูนย์กลางของพลังนี้ และมีปริศนาที่รอให้เราไข การเดินทางของนลินและเจ้าป่าเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางมนต์เสน่ห์ของเชียงใหม่โบราณ พวกเขาต้องเรียนรู้ที่ใช้พลังที่ซ่อนเร้น เพื่อปกป้องความลับของแผ่นดิน และเผชิญหน้ากับโชคชะตาที่รออยู่ข้างหน้า